แล้วก็มาพับมุมนี้นะคะ มุมนี้ อันนี้ให้ดูลายชิ้นใหญ่ชิ้นขนาดสามหลานะคะทุกคนนี่ ชิ้นใหญ่ๆเลย นี่ค่ะ เหมาะสำหรับทำเสื้อทำชุดกางเกงได้ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ สามหลานะผ้าหกสิบหนึ่งกิโลหกถึงเจ็ดหลานะคะ ประมาณสองชิ้นโล สองชิ้นนี่จะหนึ่งโลนิดๆค่ะบางทีแม่ค้าก็ไม่ได้แบ่งผ้าเป๊ะ อันนี้ไหมอิตาลีนะคะ ชิ้นใหญ่มาก สีสวยสีหวาน มีสีโทนหวานโทนเข้มนะคะสำหรับมองแบบเออชอบแนวแบบเสื้อผ้าหวานๆทำเป็นชุดเด็กก็ ก็ทำได้ ชิ้นมันใหญ่ อืม ประมาณนี้ ก็สีขาว ขาวก็ลายเดียวกับชมพูเมื่อกี้ค่ะ ลายดอกไม้ ทำเป็นเสื้อคอกระเช้าได้นะคะทุกคน ชมพู ชมพูต้นไม้ดอกไม้ ดอกส้มนะคะ นี่ มีชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ลายนี้ ลายนี้เดี๋ยวค่อยพับทีหลัง ลายแรกจะให้ดูลาย อ่ะ จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ ทำชุดนอนได้นะคะ ผ้าพวกนี้มันจะมีความเนื้อเย็นๆ เหมาะสำหรับทำชุดนอนได้ ทำเป็นกางเกง ทำเป็นเสื้อฮาวาย ทำเป็นเสื้อเซ็ต ชุดกระโปรงได้ตามถนัด ประมาณนี้ อัน อันนี้มีสองสีนะคะ ลายนี้มีสองสี สีนี่สีนี้ สีน้ำตาลกับสีกรม สีน้ำตาลกับสีกรม อืม มันก็ดังอยู่มันไม่เข้าอ่ะ ยังไม่เปิดอ่ะ ไหมอิตาลีลายนะคะ ชั่งกิโลหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า หก ห้า ได้ค่ะ ติดต่อ ปึ๊บ มีแต่ชิ้นสวยๆ ชิ้นขนาดสามหลานะคะ หนึ่งกิโลได้เท่าไหร่ได้สองชิ้นนะคะ ประมาณนี้เลย สำหรับท่านใดที่มองหาทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ